เราจะคั่วไข่ก่อนนะคะ เราก็ใส่กระเทียมทุบค่ะ ตามด้วยกะหล่ำเลยนะคะ ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ กะหล่ำมันจะได้สลดแต่ว่ามีความกรอบอยู่ค่ะ ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะคะ ผงปรุงรสค่ะ อันนี้เป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะ ก็จะใส่สัก2 เม็ดค่ะ ผัดเลยค่ะ นี่ค่ะกะหล่ำสุกแล้วค่ะแป๊บเดียว ก็ยังคงความกรอบนะคะ เพราะว่าเราใช้ไฟแรงค่ะ จะผัดแค่แป๊บเดียวเนาะ ก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ ปิดแก๊สแล้วก็โรยพริกไทยนะคะ นี่ เสร็จแล้วกะหล่ำผัดไข่ง่ายๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ากะหล่ำผัดไข่สูตรง่ายๆบ้านๆนะคะทำเร็วแล้วก็ใช้งบประมาณในการทำน้อยด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมจ้าเอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ